สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมนะสาขาใหญ่นะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ วันนี้มีรถกระบะทำกินมาอีกแล้วนะครับ เป็น Isuzu นะครับ D-Max นะครับ 1.9L Blue Power นะครับ ปี 2016 นะครับ คันนี้นะครับ ราคาเสนอขายเพียง 475,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นตัว Highlander นะครับ Space Cab นะครับ ต้องบอกเลยว่า ไมล์น้อยมากๆคันนี้นะครับ เลขไมล์ของเขาเพียง 88,000 กิโลแท้เดิมโรงงานนะครับ สำหรับ Isuzu D-Max คันนี้จริงๆเป็นตัวสูงนะครับ เป็นตัว Highlander นะครับ แต่เจ้าของเดิมคันนี้นะครับ ตกแต่งมานะครับ มีล้อแม็กอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถนะครับ ไว้ใช้งานก็รีบติดต่อเข้ามาเลยคันนี้นะครับ ผ่อนเพียง 8,000 9,000 เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญคือฟรีดาวน์นะครับ เป็นรถกระบะทำกินนั่นเองนะครับ เป็นตัว Highlander Space Cab 1.9L นะครับ Blue Power นะครับ ก็ราคาถูกมากๆนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับกับคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ในตัวกระบะ Space Cab Highlander ตัวสูงคันนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ คันนี้เป็นโมเดลปี 2016 นะครับ 1.9L นะครับ เลขไมล์ 88,000 กิโลแท้เดิมโรงงานนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถเดิมสนิทนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ สีแท้เดิมทั้งคันนะครับ จริงๆ คันนี้ผมเป็นคนไปรับมาเองนะ ตอนนั้นก่อนที่ช่วงที่เขายังมีแบบว่าให้เซลล์นะครับ ออกไปรับรถมานะครับ ก็คันนี้ผมเป็นคนขับกลับมาเองนะครับ ผมก็กล้าการันตีนะครับ ว่ารถดีนะครับ ช่วงล่างดีบอดี้สวยนะครับ ภายในสะอาดนะครับ ก็คันนี้เลยนะครับ 1.6L นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อม Daytime Running Light นะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกครอบโครเมียมนะครับ เห็นไหมฮะ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ โคมแท้เดิมโรงงานนะครับ กันชนแนบสนิทนะครับผม นี่ไฟตัดหมอกใหม่ๆเลยครอบโครเมียมนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมตรงรุ่นนะครับ โมเดลปี 2016 นะครับ สวยงามนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับ รถใช้งานจริงๆ คันนี้นะครับ ไมล์ 88,000นะครับ ผ่อนเพียง 7,000 นะครับ เอ้ย ผ่อนเพียง 8,000 นะครับ 7 ปีนะครับ ก็ผ่อน 9,000 ก็ผ่อน 6 ปีนะครับ คันนี้นะ Highlander ตัวสูงสีขาวนะครับ รถของบริษัทเพชรยนต์ของเราแน่นอนอยู่แล้วนะครับ รับประกันนะครับ การันตีไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ไม่มีกลับสีตัดแต่งตัวถังคัสซีอะไรไม่มีแน่นอนนะครับ รถเดิมๆนะครับ คันนี้นะออปชั่นนะครับ ลูกเล่นเยอะมันมี ล้อแม็กให้ด้วยนะครับ ทั้ง 4 วงเลยนะครับ ยางใหม่ๆเลยนะคันนี้นะ เป็นยาง soft นะครับ นี่นะครับ เป็นยาง soft ดูดอกยางจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแม็ก two-tone นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ตัวแม็กลายเป็น 6 ก้านนะครับ เป็นดำเงานะครับ สลับโครเมียมสวยๆเลยพร้อมคาลิปเปอร์นะครับ คาลิปเปอร์ก็ไม่ต้องบอกแล้วกันเนาะของ Brembo นะครับ ส่องเข้าไปข้างในนะครับ เดิมๆสนิทแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถนะครับ ผมบอกเลยว่าฟรีดาวน์นะครับ จัดเต็มนะครับ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปีนะครับผมลูกค้าที่ไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับสำหรับรถกระบะนะครับ ยอดจัดล้นๆเลยนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ เป็น Highlander Space Cab นะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ บานข้าง 60 บานหน้า 40 นะครับ มีกันสาดศูนย์มาด้วยนะครับ เป็นสีขาวนะ ปกติก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมเป็นกันสาดสีขาวนะ นี่สวยมากจริงๆนะครับ กันสาดศูนย์เลยนะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับ พร้อมโลโก้ D-Max นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างปรับมือนะครับ พับมือปรับไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างพับมือปรับไฟฟ้านะครับ พอเป็นตัว Highlander นะครับ ก็จะมีบันไดด้านข้างมานะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับสีเทานะครับ ช่องไฟประตูนะครับ แนบสนิทเลยนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ส่วนท่อน2นะครับ ตอนกระบะก็ ไม่มีเบี้ยวนะครับ ของเดิมนะครับ ตัดแต่งไม่มีนะครับ รถเดิมๆนะครับ มีโป่งล้อสวยๆมาจากศูนย์นะครับ เพราะเป็นตัว Highlander โป่งล้อจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ มาพร้อมล้อแม็ก นะครับ two-tone นะครับ เป็นโครเมียมตัดกับดำเงานะครับ มาพร้อมยาง soft นะครับ คัสซีเดิมนะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับ ตัวรถไม่มีตกแต่งนะครับ ไม่มี แบบว่า ผ่าเว้าคัสซีอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เน้นขายรถเดิมนะครับ รถคุณภาพนะครับ คัดเกรดนะครับ จัดเต็มแน่นอนนะครับ ดูนะครับ สวยมากนะครับ เส้นแสงเงานะครับ ดูนะครับ เวลาแสงตกกระทบนะครับ รถเดิมจริงๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับ คันนี้นะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 062-6407776 นะครับ นี่ฝาท้ายเดิมๆนะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับ กันชนเป็นอลูมิเนียมไม่ใช่อลูมิเนียม กันชนเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ครอบด้วยดำเงามาด้านบนนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ แน่นอนครับ 1.9 DDI นะครับ Blue Power นะครับ รักโลกนะครับผม แต่ตอนนี้โลกร้อนมากนะครับ แม็กไลเนอร์เดิมนะครับ โลโก้ Isuzu เลยนะครับ ออกศูนย์ป้ายแดงนะครับ กระจกมีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ อยู่หลังห้องโดยสารตรง cab นั่นเองนะ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ โคมใสๆไม่มีแตกร้าวนะครับ เป็นไฟดวงลงเบรกนะครับ เป็น LED นะครับ ดวงหลักด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นหลอดไส้นะครับ โคมไม่มีแตกนะครับ ผมบอกเลยรถสีเดิมทั้งคันนะครับ ดูนะครับ เวลาดูสีรถนะครับ ให้จอดตากแดดนะครับ แล้วดูนะครับว่า เส้นแสงเป็นแบบไหนนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เดิมจัดนะครับ ราคา 475 นะครับ ปี 16 นะครับ ผ่อน 9,000 นะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มสวยงาม เป็นรถที่เรียกได้ว่ารถทำกินนะ มือเปิดโครเมียมนะครับ กุญแจเป็นแบบ ธรรมดานะ กุญแจอย่างนี้นะครับ ก็ข้างในนะครับ เป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตนะครับ เป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะ เป็น two-tone นะครับ มีปีกรับแขนไว้ด้วยนะ สลับกันนะครับ ตรงเบาะส่วนตรงกลางด้านในนะครับ จะเป็น ช่องตารางนะครับผม สวยงามและสะอาดนะครับ เป็นเบาะผ้าแต่ดูดีแล้วกันนะผมเรียกงี้ดีกว่านะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ มาพร้อมมือจับสองข้างเลยนะครับสำหรับตัว Highlander มีทุกรุ่นนะครับ มีทุกรุ่นจริงๆนะครับ แต่ตัว Isuzu นะครับเนี่ยครับ ตรงแผงประตูของเขานะครับ เป็นสีดำนะครับ สลับกับสีบรอนซ์นะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำนะครับ สลับกับสีบรอนซ์นะครับ มือเปิดเป็นสีดำ นี่ตรงนี้เป็นสีเทาสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็ อันนี้กระจกออโต้นะครับ กดทิ้งได้เลยบานคนขับ พร้อม central lock นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นตัวปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย <laughs> หนังสามก้านนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะครับ พร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ช่องปรับอากาศนะครับ มีด้านหน้า 6 ช่องนะ ตรงนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับ หรือวางโทรศัพท์ได้เลย ก็ค่อนข้างสะดวกสบาย นะครับ ระบบไฟคันนี้ก็เป็น manual นะครับ เป็น manual นะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้ทุกจุดนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถสวยเดิมๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมลองเปิดกุญแจสตาร์ทให้ท่านผู้ชมชมเลยดีกว่าว่ารถนะครับ เดิมสนิทนะครับ เรือนไมล์ใช้ได้ปกตินะครับ เนี่ยเลขไมล์89,000 กิโลนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ คันนี้พลาดไม่ได้นะครับ ใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตัววิทยุก็เป็นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ เป็นสีดำนะครับ แต่ว่าสามารถต่อบลูทูธ USB AUX ได้หมดเลยนะครับ เป็นวิทยุตัวติดรถมาจากโรงงานเลยนะครับ มี CD DVD ได้ด้วยนะครับคันนี้นะ ตัวแอร์เป็น manual นะครับ เป็น manual ใช้งานง่ายนะครับ ปรับนี่เดี๋ยวผมลองเปิดเลย นะเปิดเบอร์3นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ปรับทิศทางเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นอุณหภูมินะครับ เปิดขึ้นมา นี่นะครับ อันนี้ก็ปรับแบบให้อากาศไหลผ่านนะครับ หรือว่าให้อากาศวนในรถนั่นเองนะครับ ด้านล่างก็จะมี power outlet มาให้นะครับ คันนี้มาพร้อมเกียร์ 6 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ 6 สปีดของ Isuzu D-Max นะครับ อัตราต่อเกียร์เนียนๆนะครับ เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ เวลาต่อภาษีอะไรนะครับ ประหยัดมากนะครับ นี่นะครับ เป็นตัว Space Cab นะครับ แคปเปิดได้นะครับ หรือ Extra Cab นั่นเองนะ เป็นตัว Isuzu D-Max นะครับ ด้านบนนะครับ มี sound surround มาให้ 2 จุดนะครับ หลังคาสะอาดนะครับ ไม่มีคราบยันนะครับ ที่บังแดดด้านหน้ายังห่อหุ้มพลาสติกไว้อยู่เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยและคุ้มนะครับ ตัวรถนะครับ บอดี้เดิมๆ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ สีเดิมๆนะครับ นี่ดูนะครับน็อตนะครับ ตรงแคปไม่เคยแกะนะครับ ผมบอกเลยเดิมๆให้ดูกันจัดๆนะครับ ตัวรถไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะครับ สีแท้เดิมนะครับ มีกาบบันไดมาให้นะครับก็เป็น โครเมียมมานะครับ สวยๆนะครับ เป็นเกียร์ manual 6 สปีดนะครับ เครื่อง 1.9L Blue Power นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ รถกระบะทำกินคันนี้นะครับ โมเดลปี 2016 นะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ มีรถดีรถสวยนะครับ มานำเสนอท่านผู้ชมทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับ หรือว่าจะเป็นรถ PPV รถครอบครัวนะครับ เราก็มีเพราะว่าที่บริษัทเพชรยนต์ของเรารถเยอะมากๆนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัพ รถกระบะแคปหรือ4ประตูคันไหนให้ชมนะครับ ก็กดกระดิ่งรอได้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยตามลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ